ตอนที่ 281 น่าทึ่ง มังกรแดงและอินทรีปีกฟ้าต่างก็มองไปที่จิ้งจอกพันหน้า จิ้งจอกพันหน้าโด่งดังมามากกว่า 200 ปีแล้วนางปกครองเขตมืดมากว่า 100 ปีเวลานี้ใช่ว่าจะสั้นมังกรแดงกับอินทรีปีกฟ้าใช้เวลานานกว่านางกว่าที่จะปกครองเขตมืดได้ ตอนนี้คู่แข่งของพวกเขาที่อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นสูงกลับทะลวงผ่านขึ้นไปยังขอบเขตหลิงซวนได้ เจ้าแห่งเขตมืดเหมือนกันมีสายเลือดสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแต่ทำไมนางถึงได้ทะลวงผ่านขอบเขตหลิงซวนได้เร็วแบบนี้มังกรแดงกับอินทรีปีกฟ้ารู้สึกหงุดหงิดในด้านพรสวรรค์แล้วพวกเราไม่ได้แย่กว่าพวกเราไม่ได้เกียจคร้านในการบ่มเพาะแต่ทำไมนางถึงขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้แต่เราไม่อาจจะทำได้ เจ้าแห่งเขตมืดทั้งสองมองไปที่จิ้งจอกพันหน้าด้วยสายตาอิจฉาการขึ้นถึงขอบเขตหลิงซวนได้นั้นนั่นหมายความว่าตราบใดที่จิ้งจอกพันหน้าต้องการนางก็สามารถเข้าไปยังป่าหวงหยวนเขตลึกตอนไหนก็ได้ ต้องรู้ก่อนว่าป่าหวงหยวนเขตลึกนั้นใหญ่กว่าเขตมืดและมีทรัพยากรมากกว่า ส่วนที่มีทรัพยากรมากที่สุดของเขตมืดก็คือภูเขาลมแต่อินทรีปีกฟ้าที่ได้กลายเป็นเจ้าแห่งเขตมืดจากการแต่งตั้งของเจ้าแห่งเขตมืดตัวเดิมก็เป็นผู้ครอบครองแต่หากเทียบกับป่าหวงหยวนเขตลึกแล้วภูเขาลมนั้นไม่ได้มีค่าอะไรเลยป่าหวงหยวนเขตลึกเป็นที่ที่ดีกว่านั้นมาก สรุปก็คือป่าหวงหยวนเขตลึกนั้นคือเป้าหมายของสัตว์อสูรในเขตมืดทุกตัว นอกจากนี้การขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้นั้นถึงแม้จะยังไม่นับว่าเป็นสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงแต่ด้วยระดับนี้จิ้งจอกพันหน้าก็นับว่าเป็นสัตว์อสูรระดับสูงของป่าหวงหยวนตราบใดที่ไม่มีเรื่องผิดพลาดก็จะไม่มีใครไปหาเรื่องจิ้งจอกพันหน้าเพราะจิ้งจอกพันหน้ามีฐานะทัดเทียบกับพวกระดับสูงในป่าหวงหยวน ในอีกความหมายหนึ่งก็คือการขึ้นถึงขอบเขตหลิงซวนได้ก็เท่ากับว่าได้ป้ายทองอภัยโทษ เราขยันบ่มเพาะพยายามกระตุ้นสายเลือดแต่ทำไมเรายังไม่อาจจะขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้มังกรแดงใฝ่ฝันที่จะขึ้นไปให้ถึงขอบเขตหลิงซวน อินทรีปีกฟ้าหน้าซีดไปขอบเขตหลิงซวนเมื่อปีก่อนนางทัดเทียมกับเราแต่ตอนนี้นางกลับขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้ เขายอมรับว่าพรสวรรค์ของจิ้งจอกพันหน้านั้นดีกว่าเขาแต่ช่องว่างนั้นก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากแค่ปีเดียวมันคือช่วงเวลาสั้นๆสำหรับพวกเขาแต่ในเวลาสั้นๆนี้จิ้งจอกพันหน้ากลับนำหน้าพวกเขาไปถึงเป้าหมายของพวกเขาได้ เกิดอะไรขึ้นกัน ทั้งมังกรแดงและอินทรีปีกฟ้าต่างก็สับสนพวกเขาไม่เข้าใจแค่เพียงปีเดียวจิ้งจอกพันหน้าต้องเจอกับอะไรบ้าง นางถึงได้ก้าวหน้าไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้เร็วแบบนี้ เขาจำได้ว่าตอนที่เจอจิ้งจอกพันหน้าครั้งแรก ฐานการบ่มเพาะของนางอยู่แค่ขอบเขตตันส่วนขั้นสูงและการขึ้นถึงขั้นสูงสุดได้ก็มีระยะห่างอย่างมาก แค่2 เดือนจิ้งจอกพันหน้าไม่ใช่แค่กระตุ้นสายเลือดขึ้นมาแต่นางยังขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้ด้วย เร็วเกินไป มันเกิดขึ้นเร็วเกินไป พูดไปแล้วตอนที่เขาเข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงในตอนแรกเขากับจิ้งจอกพันหน้ายังมีอคติต่อกันอยู่บ้างด้วยคำพูดของเจ้าสำนักและความแข็งแกร่งของนางที่ขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้นี้จึงทำให้ความบาดหมางที่มีพลันจางหายไป ด้วยนิสัยของจิ้งจอกพันหน้าการขึ้นมาถึงขอบเขตหลิงซวนได้นี้นางอาจจะคิดว่าตัวเองสูงส่งขึ้นมาโอเสินเฟิงหัวเราะออกมาข้ากลัวกว่าสำนักคังเฉียงคงจะไม่สงบสุขดังเดิม โอเสินเฟิงละสายตาจากใจกลางลานแล้วมองไปยังเซียวเหยียน อู่โม่และศิษย์คนอื่นๆก่อนจะพูดขึ้นข้าต้องบอกว่าสำนักคังเฉียงพัฒนาไปอย่างรวดเร็วแค่ไม่กี่เดือนจิ้งจอกพันหน้ากลับขึ้นมาถึงขอบเขตหลิงซวนได้ส่วนศิษย์คนอื่นๆก็ก้าวหน้าไม่ใช่น้อยๆฐานการบ่มเพาะของเซียวเหยียนขึ้นมาถึงขอบเขตว่าส่วนขั้นกลางเมื่อไม่กี่วันก่อน อู่โม่ อู่เฉิน อู่ซินซิน เติ้งชิวฉานและโจซินเออร์ก็ขึ้นมาถึงขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำได้ หลังจากที่เซี่ยเฟิงเปลี่ยนทักษะการบ่มเพาะฐานการบ่มเพาะของเขาก็ตกลงมาที่ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำและเหลยเจี้ยนก็ตกลงไปอยู่ที่ขอบเขตฉีส่วนขั้น9หลินหมิงขึ้นมาถึงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่9จางเหิงหยางเหมาฉางเฟิงเหยามู่หวานและคนอื่นๆก็อยู่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่8คนที่น่ากลัวที่สุดคือหนิวซิงไห่เขาใช้เวลาไม่นานก็ขึ้นมาถึงขั้นที่2ได้และมีความแข็งแกร่งทัดเทียมกับเซียวเหยียน ขอบเขตว่าส่วนขั้นกลาง1คนขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำ6คนหากนับรวมหนิวซิงไห่ก็คงเป็น7คนขอบเขตฉีส่วนขั้น9 2คนขอบเขตฉีส่วนขั้น8 7คนโอเสินเฟิงประหลาดใจทักษะจีอู่นี่ช่างน่ากลัวจริงๆเวลาเพียงไม่นานก็สร้างอัจฉริยะได้มากมายเช่นนี้ยิ่งกว่านั้นความแข็งแกร่งที่พวกเขามีก็มากกว่าฐานการบ่มเพาะ ปราณจากทักษะจีอูแบบดัดแปลงนั้นไม่ได้น่ากลัวเท่ากับปราณในตัวของจางหยูแต่พลังของมันก็ใช่ว่าจะประมาทได้พวกเขาสามารถต่อสู้กับคนที่เหนือกว่าโดยไม่เป็นปัญหาเลย บอกได้ว่าเซียวเหยียนในขอบเขตว่าส่วนขั้นกลางไม่ได้อ่อนแอไปกว่าพวกขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำเลย คนอื่นใช้เวลากว่า10ปีหรือ100ปีเพื่อจะขึ้นไปถึงขอบเขตตันส่วนได้แล้วเซียวเหยียนล่ะ แค่ไม่กี่เดือนเขาก็มีความแข็งแกร่งทัดเทียมกับขอบเขตตันส่วนได้ วิธีการของเจ้าสำนักไม่อาจจะคาดเดาได้ในใจโอเสินเฟิงรู้สึกทึ่งในตัวจางอยู่มากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งทักษะจีอูแข็งแกร่งเท่าไหร่คนที่สร้างมันก็ดูแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ตอนที่โอเสินเฟิงเหม่ออยู่นั้นจางอยู่ที่เดินออกมาจากบ้านก็มาถึงที่ลาน เจ้าสำนักทันทีที่เห็นจางอยู่โอเสินเฟิงและอูชิงฉวนก็รีบทำความเคารพทันที ไม่ว่าจะเป็นโอเสินเฟิงหรืออูชิงฉวนพวกเขาต่างก็ทึ่งในตัวของจางอยู่ยิ่งแข็งแกร่งเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกว่าจางอยู่ไร้กาจมากเท่านั้น สำนักคังเฉียงมีคนอยู่มากมายรวมไปถึงสัตว์อสูรด้วยแต่ไม้ตายที่น่ากลัวที่สุดของจางอยู่ก็คืออูชิงฉวนและโอเสินเฟิง สัตว์อสูรต่างก็ได้สติเพราะเสียงของโอเสินเฟิงพวกนั้นรีบหันกลับไปทำความเคารพจางอยู่ทันทีเจ้าสำนัก เซียวเหยียนอูโม่และคนอื่นๆต่างก็รีบทำความเคารพทันทีเจ้าสำนัก จางหยูโบกมือและยิ้มออกมาไม่ต้องสุภาพไป เขามองไปยังเงาที่อยู่ใจกลางลานซึ่งรายล้อมไปด้วยลำแสงสีต่างๆแล้วถามโอเสินเฟิงเกิดอะไรขึ้น นางกำลังเปลี่ยนร่างอยู่เดาว่าคงใช้เวลาสัก15 นาทีที่จะเปลี่ยนร่างเสร็จโอเสินเฟิงตอบกลับด้วยความเคารพ โอเสินเฟิงไม่เคยเห็นสัตว์อสูรเปลี่ยนร่างแต่เขาเคยได้ยินเรื่องนี้มาเท่าที่เขารู้หลังจากที่สัตว์อสูรขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนได้มันจะได้รับบการกลั่นกรองจากกฎสวรรค์และผืนดินร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไประหว่างนี้สัตว์อสูรจะคงรูปสัตว์อสูรเอาไว้ได้อยู่แต่รูปร่างส่วนมากจะเปลี่ยนไปจนสิ้นสุดการเปลี่ยนร่างนี้พวกมันก็จะเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ได้ เซียวเหยียนถามขึ้นมาด้วยความสงสัยอาจารย์มันมีปัญหาหรือ โอเสินเฟิงมองไปที่เซียวเหยียนและยิ้มออกมา ครั้งแรกจะใช้เวลาอยู่บ้างแต่ในอนาคตจะง่ายขึ้นแค่คิดนางก็เปลี่ยนร่างจากสัตว์อสูรมาเป็นมนุษย์ได้ ทุกคนต่างก็เดาะลิ้นด้วยความแปลกใจ อาจารย์สัตว์อสูรจะแปลงร่างออกมาแบบไหนกันเซียวเหยียนถามด้วยความสนใจ คนที่เหลือเมื่อได้ยินคำถามนี้ก็รู้สึกสนใจขึ้นมา นี่มันโอเสินเฟิงไม่ได้รู้อะไรมากเกี่ยวกับการเปลี่ยนร่างของสัตว์อสูรปัญหาจากเซียวเหยียนนี้ทำให้เขาสลดเขามองไปที่สัตว์อสูรตัวอื่นๆมังกรแดงเจ้าเป็นมังกรแดงเจ้าน่าจะรู้คำตอบของคำถามนี้ใช่หรือไม่ เมื่อเห็นว่าทุกคนมองมาและแม้แต่เจ้าสำนักก็ยังดูสงสัยมังกรแดงก็ลังเลและพึมพำออกมาการแปลงกายนั้นไม่อาจจะควบคุมได้อันที่จริงรูปร่างนั้นจะออกมาเป็นยังไงจะถูกตัดสินตอนที่เกิดมามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนแปลงตามใจชอบไม่งั้นแล้วมันก็ไม่ใช่การเปลี่ยนร่างแต่เป็นภาพลวงตามีแค่ภาพลวงตาที่สามารถเปลี่ยนมันได้ตามใจ ไม่ว่าจะจมูกโด่งหรือไม่ปากหนาหรือบางหรือส่วนประกอบต่างๆคุณสมบัติเหล่านั้นถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดเมื่ออายุเพิ่มขึ้นส่วนประกอบเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนไปแต่คุณสมบัติพื้นฐานไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ แน่นอนมันก็ยังมีกรณีพิเศษอย่างทักษะบ่มเพาะหรือเคล็ดวิชาต่อสู้พิเศษที่สามารถเปลี่ยนคุณสมบัติเหล่านั้นได้ แค่ว่าทักษะและเคล็ดเหล่านั้นหายากเกินไป อันที่จริงหากลองคิดดูดีๆแล้วมันก็เดาได้ไม่ยากหากรูปร่างสัตว์อสูรเปลี่ยนไปได้ตามใจไม่ใช่ว่าสัตว์อสูรที่บ่มเพาะถึงขอบเขตหลิงซวนจะไม่ดูประหลาดไปหน่อยหรือจางหยูส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มแล้วหันกลับไปมองที่จิ้งจอกพันหน้าอีกรอบข้าเองก็สงสัยข้าไม่รู้ว่าหลังจากที่จิ้งจอกน้อยเปลี่ยนร่างแล้วจะออกมาเป็นยังไง ไม่ใช่แค่จางหยูโอเสินเฟิงเซียวเหยียนและคนอื่นๆรวมถึงสัตว์อสูรต่างก็สงสัยในเรื่องนี้ พวกเขาอยากรู้ว่าเจ้าแห่งเขตมืดผู้นี้ที่เป็นหญิงผู้โหดร้ายจะเปลี่ยนร่างออกมาเป็นแบบไหน นางจะสวยอยู่หรือไม่ นางจะดูธรรมดาหรือไม่ เวลาค่อยๆผ่านไปแต่ทุกคนต่างก็มองไปที่จิ้งจอกพันหน้าที่อยู่ใจกลางลาน15 นาทีนี้ดูยาวนานเหมือนเป็นร้อยร้อยปี อยู่ๆตอนนั้นเองลำแสงที่ห่อหุ้มตัวจิ้งจอกพันหน้าเอาไว้ก็เริ่มเปลี่ยนไปแสงนั้นค่อยๆหม่นลงสักพักจิ้งจอกพันหน้าที่อยู่ใจกลางลานก็หายตัวไปแทนที่ด้วยผู้หญิงในชุดขนสัตว์สีขาว นางยืนอยู่ใจกลางลานและหลับตาลงราวกับว่าหลับไหลอยู่ ทุกคนเห็นดังนั้นต่างก็เบิกตากว้าง เฮ้อจางเหิงหยางสูดหายใจเข้าลึกๆพระเจ้านี่มันจิ้งจอกพันหน้าหรือ ตอนนั้นเองทุกคนต่างก็มองไปที่ผู้หญิงใจกลางลานด้วยความแปลกใจ แม้แต่โจซินเออร์ที่ถือว่าสวยก็ยังต้องมองนางด้วยความอิจฉา มังกรแดงถึงกับมองตาไม่กระพริบ